迷わずに今矛盾だらけの世界をその手で打ち放て。
อ่า <coughs> อ่า สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Mihano Mikura นะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Sword Avengers นะครับ <coughs> ก็ซึ่งนะมันก็ เป็น Sword Art Online นั่นเองนะครับ อ่า แต่ชื่อมันเป็นชื่อ Sword Avengers นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว <coughs> นะครับ อ่า ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาวิวนะครับ ก็ อ่า ส่วนระบบต่างๆเนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ดีหรอกนะ อ่า เมื่อเวลผมเยอะแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแนะนำระบบ ให้ดูเองนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็เท่าที่รู้นะครับ ก็ อ่า ระบบก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อ่า มีอันนี้พลังงานนะครับ <coughs> ไม่ต้องถามนะว่าทำไมผมใช้ตัวผู้หญิง <laughs> คือแบบว่า <laughs> คือแม่ง ไปเลือกตัวผิดอ่ะ มันเลือกตัวผิด <laughs> ลืมเอาตัวคิริโตะ เสือกไปตั้งชื่อแล้วก็โอ้โห <laughs> นะ แต่ชื่อผู้หญิง
ข้ามองเห็นเขาแล้ว
หลายคนนะครับ ก็ชื่อผู้หญิงชื่อว่า อย่างเช่นอาสนะคุงคุงเนี่ย มันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า ก็ไอ้คำว่าคุงไอ้ว่าจังเนี่ย มันก็ไม่ได้เรียก เกี่ยวกับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ว่าจังเรียกใช้กับผู้หญิงหรือ คุงใช้กับผู้ผู้ชายนะครับ หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวได้ครับ ถ้าเกิดผมได้ตัวคิริโตะมาสามดาว
คนที่อยู่ตรงนั้น
ผมก็เปลี่ยนตัวได้แล้ว
ข้ามองเห็นเขาแล้ว
อ่า <coughs> ตอนพูดเนี่ยก็มี อื้อหือ เสียงนี่ ไหลเมียว <laughs> อ่าเดี๋ยวก่อน
จนกระทั่งโลกสูญสิ้น
<laughs> เป็นเพื่อนกับเจ้าจนโลกสูญสิ้น มันต้องขนาดไหนก็ได้
มีสมบัติไหม
อ๋อ ไอ้นี่ โอ้โห โอ้โห skill โหด โอ้โห <coughs> มีการพูดด้วยนะครับ เป็นเสียงภาษาไทยนะครับ อือหือ ชอบมากเลยครับ เสียงภาษาไทย อ่า ก็ชอบเลยอ่ะ อืม โอเคครับ
เมื่อได้ดวงดาวครบตามจำนวนที่กำหนด
อะไรนะ อ๋ อ
อ้าว พยายามหน่อย เพื่อระดับดาวที่สูงขึ้น
อะไรนะ ฮีโร่ นี่เหรอ อะไรวะ อ๋อ อัพขั้น อ๋อ อ่าฮะ มา เล่นตัวอาสนะมั่งดีกว่า ถ้าเกิดเราใช้ตัวไหนเนี่ย มันก็จะ ตัวนั้นก็จะพูดบ่อยนะครับ <laughs> อ่า มาเวลต่อผมจะเวลให้ถึงเวลสิบเลยนะครับ
เข้ามาเลยไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่ยอมถอยหรอก
อ่า อาชนะพูดนะครับวันนี้ <laughs> เสียงนี่ <laughs> ทำไมพวกนายกากจัง ทำไมสัตว์ประหลาดกากจังวะ อันนี้ก็เป็น skill นะครับ
อันตรายเข้ามาเลยของบอสไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่ยอมถอยหรอก
โอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหาย อืม ใช้ skill
มีสมบัติไหม
อาเซนะนี่ skill จะแรงนะครับ แต่ ไม่ได้ใช้แล้ว แม่งจิ้ม จิ้ม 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 แล้วก็จิ้ม จิ้มจนตายอ่ะ จากเลือดไม่เยอะ เลือดห้าหลอดแม่งหายหมดเลยอะ แรงมาก <coughs> โอเคครับ เวลสี่แล้ว อะไรเนี่ย เหนื่อยมาก ด้านหน้ามีเมืองอยู่ เมียว นี่ตัดสินใจไป ไปตรวจสอบดู <laughs> อย่าพักก็พูดเถอะ ทำไมต้องบอกข้างหน้ามีเมือง ชั้นเดียวก็จะมีเมืองสองแห่งได้อย่างไร กล้าสงสัยเมียว พวกเราเมียว สายตาดีที่สุด เป็นเมืองแน่นอน ไม่เชื่อเจ้าก็ไปดูสิ
มีการเตือนเพื่อเพิ่มความสามารถอีกแล้ว
อ่า อีกแล้วเหรอ
ไอเทมเลื่อนขั้นที่พวกเรารวบรวมมาไม่มีไอเทมเลื่อนด้านล่างของด่านพวกนี้จะมีไอเทมที่พวกเราต้องกดปุ่มกวาดกวาดล้างก็ต้องใช้ค่า
อ๋อให้เรากวาดล้าง
วี ไอ ที เช่นกันนะ
อ่า
คนที่อยู่ตรงนั้นข้ามองเห็นเขาแล้ว
เพิ่มพลังเมียว
อ่า อ่า หยุดก่อนได้ไหม
อ้าวดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้น
อืม โอเคครับ อาศินะ อัปเกรดเลเวล
เข้ามาเลยไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่ยอมถอยหรอก
อ๋อให้ใช้กับไอตัวที่ว่ามันเพิ่งมาใหม่ๆนะครับ <coughs> มาใช้อาศินะต่อ <coughs> นะ โอ้ย เสียงแหบ <laughs> นะ เสียงแหบนะ ลดเสียงไปหน่อยนะครับ เฮ้ย ลดไปหน่อยก็ไม่ดี <coughs> เมืองนี้ต่างกันเล็กน้อย อืม เมียว นี่ก็รู้สึกแบบนี้ นี่เหมือนไม่ใช่เมือง เรียกว่าซาก ซาก <laughs> เมียวเมียวเมียว มันต้องใส่ใจพวกนี้ เอ๊ะ ด้านหลังประตูเหมือนมีเสียงต่อสู้ แต่เดินไปดูหน่อย ละกันนะ
คนที่อยู่ตรงนั้นข้ามองเห็นเขาแล้ว
กูมองเห็นตั้งนานแล้ว <laughs> อืม เราไปทางนี้ได้ปะ <laughs> โอ้ my god เอาเฮ้ย อ๋อ ไอสายป้องกันนี่หว่า ผมไปดูในดิก ไม่ใช่เด็ดดิก <laughs> ไปดูข้อมูลตัวละครมาแล้วนะครับ ว่าไอ้นี่มันเป็นสายป้องกันนะครับ บอสเก่งมาก ใครสามารถช่วยข้าได้ <coughs> อดทนไว้ <coughs> เจ้าปล่อยกลไกแล้วพวกละ
คนที่อยู่ตรงนั้น
<laughs> กูอ่าน
เขาแล้ว
อ่า ก็มีระบบสวิตช์นะครับ อ่า ก็คือผมยังไม่ได้ เลยยังไม่ถึงยังเลยยังไม่ได้สวิตช์นะครับ อืมอืม มาผมนี่ก็นะ เออโอ้โห ดูดซึมเจ็ดร้อยสองมาดูนะครับ ตีเหรอ อ้าวอ้าวอ้าว
โลก
วืด หรือเปล่าโอ้โห
มีสมบัติไหม
รู้สึกว่าบอสตัวนี้จะตายยากเนาะ <coughs> หมาผมนี่ก็กัดกันจังเลย เจ้าเองเจ้ายังไม่ตายดีจังดีมากข้าไม่ให้เจ้าได้รับบาดเจ็บไม่ให้ทำละอาเจ้าอีก <laughs> ทำไมตีข้า เจ้าอาจทำให้คนอื่นน้องเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อลักกี้น้อย ขอบคุณเจ้าที่ช่วยข้าก็คือ มันจะใช้ชื่อไม่เหมือนในการ์ตูนนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนี่คือสิ่งที่เมียวควรทำอยู่ที่นี่ต่อไปอันตราย พวกเรากลับกันก่อนเถอะ นะ ระหว่างทางนี่ อย่าห่วงข้า
คนที่อยู่ตรงนั้น
อย่าอย่าห่างจากข้า
ข้ามองเห็นแล้ว
นะ อะไรวะ รีวิวมอด <coughs> อ้าว ได้สิบโอ้โห ก็คือผมสามารถเรียกได้แล้วใช่ไหมในตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้แค่ สิบเศษส่วนแล้วก็เรียกได้ อาจจะใช่ เป็นสายป้องกันนะครับ เมียวพวกเราไปตรวจสอบลักกี้น้อยไปกับแค่ อ่าอืม อือฮึ
ทายดูสิว่ามีเรื่องประหลาดใจอะไร
เลือกได้แน่ๆนั่นไงกูว่าแล้ว
เมื่อรวบรวมชิ้นส่วนฮีโร่สำเร็จ จะสามารถอัญเชิญเพื่อนใหม่ได้
<laughs> ไม่งั้นมันก็คงไม่ให้มาสิบหรอก
ดูโลกใบนี้จนสหายใหม่ตอนนี้อ่อนแอมากอะทำงานกินอาหารจะได้รับค่าอีเอ็กซ์
มาแล้วก็ต้องอัพเวลนะครับอ่า กูว่าแล้วใช้จริงๆด้วย
พี ข้อมูล ไอ ดี และการตั้งค่าเกมสามารถตรวจสอบได้ที่นี่
อ่าเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับนี่ครับ โอ้ my god แม่ แน่ เฮ้ย เดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูใหม่ดิ ดูใหม่ ดูใหม่ <laughs> ตัวแม่งเริ่ม สลายไป อ๋อ อ๋อ อ่า กิจกรรมอะไร กินอาหารฟรี แดกแม่ง <laughs> ฮีโร่ อะไรอีกอะ อันนี้ อัพชั้น ค่ายดีเค แล้วก็อันนี้ อ๋อ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมขออัพไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ เออ อัพชั้น เออ ไม่ต้องเก็บก่อนนะ เดี๋ยวค่อยจัดการ ตอนนี้เอา ให้เวลสิบก่อนนะครับ อ่า อันนี้เวลเจ็ดแล้วก็น่าจะปลดล็อกอะไรวะ
ยูจิสามารถต้านทานความเสียหายส่วนใหญ่
เห็นมันมีบอกปลดล็อกอยู่อะ ถ้าเกิดเล่นผ่านด่านนี้ ปลดล็อกอะไรวะ จำไม่ได้ครับ และกี่น้อยเจ้ายืนหลังคากันจนปลอดภัยก่อน ข้าคิดแล้วข้าผู้ช่วยกับเตอร์
เข้ามาเลย ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมถอยหรอก
ผมมาเป็นสายไม่ถอยอยู่แล้ว แน่ใจนะว่าอย่าว่าถอย เออ ถอยดีกว่าปะ ถอย <laughs> โอ้โห เลือดกูไปแล้ว <laughs> กูมาได้แป๊บเดียวเลือดกู
รวมศูนย์สามารถทำให้ทุกคนโจมตีเป้าหมายเดียวถอยหรอก
อะไรอะ ปุ่ม รวมไฟสามารถทำให้ ทุกคน แอคแท็กเป้าหมายเดียว โจมตีสูง อ๋อ นี่นะ เราสามารถเลือกได้ครับ อ่า ถ้าเกิดเราตีนี่มันก็จะอย่างนี้นี่ เฮ้ย เล็ก ฆ่ามัน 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 ฆ่านี่ ฆ่านี่ เดี๋ยวป้องกัน ป้องกัน
สำหรับ
เออ
เจ้าคือดวงดาวที่ส่องแสงอย่างไม่มี
แล้วก็ อืม เอาไปเลย เอาไปแดก เอา อ่า โอ้ my god โอ้ เยี่ยม โอ้ เวลห้าแล้ว งั้นเดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็เอาแค่เวลประมาณ
ยินดีด้วยคุณได้เปิดฟังก์ชันใหม่แล้ว
เวล เอ่อ เวลหกพอเนาะ อืม
การอัพเลเวลการอัพเลเวล skill ต้องใช้แต้ม skill และ gold
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคยังคะครูอัพแล้วค่ะ โอ้ <laughs> มีชุดเกราะด้วย อ่า อัพ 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 อัพเลเวลนี้ไม่เอาครับ มี skin ก็มี อ้อ กับบังหัวใจ อ่า เอา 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 อัพแม่งจนเลเวลห้า โอเค เอ๊ะ อ่า ได้เพชรอีกแล้ว เกมนี้หาเพชรง่ายมากนะครับ เอาเฮ้ย มึงกินนี้ลืมดู <laughs> ช่างเถอะ เล่นอันนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ มา ด่านนี่มึงไม่เหมือนซอสอาร์ตเลยเนาะ <laughs> ไม่เหมือนเลยอะ ทุกคนระวังพวกเราเข้ามาเขาวงกตส่วนลึกแล้วกับดัก <laughs> โอ้ยวางใจเถอะหัวหน้าทีม เดินทางไปกับพวกเรา เราราบรื่นแบบนี้ เราไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง อ่า รู้สึกว่านี่มันจะโดนรับ
กดปุ่มเพื่อใช้งานการต่อสู้อัตโนมัติ
ลบความทรงจำ ครับ อ๋อ ผ่านแล้วจะเปิดไอ้นี่ต่อสู้อัตโนมัติ โอเคครับ จำได้แล้วครับ ไอ้ลิงกันนี่ก่อน เอาแม่งเลย เอาแม่งเลย ลุมกัน ลุมกัน เอาเหี้ยกูมือเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เข้ามาเลยไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมถอยหรอก
อืม แวบ อ่า โดนเต็มเต็ม
ภายใต้การต่อสู้อัตโนมัติเราสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวหน้าได้ด้วย
คือแบบว่าโดนกับดักทิ้งหนีถึงตายเลยนั่นน่ะ โห แม่งตีธรรมดา ตีแบบ skill นี่แม่ง <laughs> กากกว่าตีธรรมดาอีกนะครับ
เข้ามาเลยไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมถอยหรอก
อ๋อ นี่จะใช้ได้แค่สิบห้า ฮึดโอ้
เพื่อเจ้าจนกระทั่งโลกสูญสิ้น
ตายครับ อือหือ <coughs> ง่ายมากอะ โอเค ผ่านแล้ว ไหนดูดิ ภารกิจนี่ไง อ่า โอเคครับ อัพเอาชนะก่อน ตัวหลัก อืม ตัวนี้ก็สกิล โอเค หมดแล้วใช่ปะ <coughs> อ่า นะครับ ก็นะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เวลหกเลยนะ เอ้ย เวลหกยังวะ ไม่ใช่ยังไม่เวลหกเลยเว้ย เออ งั้นเดี๋ยวก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน อะไรวะ เดี๋ยวอัญเชิญ อัญเชิญสักหน่อยนะ นะ ได้ของดีก่อนครับ อืม นั่นไง ของดีจริงด้วย นะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ